สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ หายไปนานนะครับ ผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาว่างที่จะมา ถ่ายทอดความรู้แชร์ความรู้ให้ บรรดาช่างๆทั้งที่ผมรู้จักและไม่รู้จัก มันก็จะเป็นการบันทึก วิดีโอไว้ สำหรับตัวเองหรือสำหรับคนที่สนใจ ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย เพราะว่าบางอย่างนี่เรา ไม่รู้มันแล้วเราไปรื้อ ไป ทำมันมันก็จะเพิ่ม เพิ่มตัวเสียให้ โดยที่ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ บางทีเราซ่อมๆแหละครับ สมัยผมเป็นหนุ่มเรียนมาใหม่ๆเรียนปวส ปวส ไปฝึกร้านอยู่กับร้านไดนาโมร้านคนเจ๊กคนจีนซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ผมก็ร้อนวิชารื้อๆก่อน หัวหน้าเขาก็ตีมือนะบางทีเราก็อย่าสักแต่ว่ารื้อต้องมีการโน้ตมีการบันทึก สมัยนี้มันก็จะจะจะดีขึ้นมาหน่อย มีการบันทึกด้วย วิดีโอเดี๋ยวนี้ก็ memory ก็จะจะเยอะขึ้น สมัยแต่ก่อนกว่าจะบันทึกได้นี่ก็จะใช้ ม้วนเทป เป็น วี เอช เอฟ เป็นม้วนเทปใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ๆนะครับ ใครเคยเกิดทันหรือเปล่า แล้วก็จะไปเป็นมินิ ก็จะเป็น เอช ดี เนาะก็จะเป็นเทปคัสเซ็ตเล็กๆลงมาหน่อย แล้วก็มาตามด้วยแผ่น ดี วี ดี เนาะแผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี ของ Sony ก็จะมีอยู่ ก็มีหลายยี่ห้อครับแบรนด์ใหญ่ๆที่ทำเป็น บันทึกด้วยเป็นแผ่น ดี วี ดี แต่แล้วก็ทั้งหมดที่พูดมาก็ตายหมด ตอนนี้ก็ใช้เป็นคล้ายๆ Memory Stick เนาะ Memory Stick นี่จะค่าย Sony ส่วน เอส ดี card นี่ก็จะค่ายทั่วไป เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น เอส ดี card หมดแล้วครับ ก็เป็น Memory Stick เป็น เอส ดี card เล็กๆ เป็นชิปตัวเล็กๆครับ เป็น ไอ ซี ความจุก็ โอ้เยอะครับเดี๋ยวนี้ตัวที่ผมใช้อยู่นี่ก็ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดเมก ร้อยยี่สิบแปดจิกไม่ใช่เมก <laughs> ร้อยยี่สิบแปดเมกนี่คือสมัย ปีสองพัน ปี วาย สองพัน ที่ผมไปดูเมืองทองนี่ก็โหราคาไม่ใช่น้อยครับ ร้อยยี่สิบแปดเมก ราคาก็ แปดเก้าพันเหมือนกันถ้าเป็นสองจิกนี่ก็ เท่าไหร่สองหมื่นจิกละหมื่น แต่เดี๋ยวนี้โอ้เยอะครับก็ร้อยยี่สิบแปด จิกที่ผมใช้อยู่ก็บันทึกสี่วันสี่คืนก็ไม่หมด อ่าก็คือ อ่ะบันทึกได้ได้นานขนาดถึงสี่วันสี่คืนเลยไม่ใช่ว่าไม่หมดผมพูดผิด อ่ะวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่อง การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งเป็น วงจรที่หายากหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีในตำราก็ไม่มี จะหาที่ไหนก็ไม่มีครับ search ใน Google ก็ไม่มีผมก็จะเป็น น่าจะเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าที่ ที่มานำเสนอให้ ทุกคนได้ดูได้เห็นกันอ่าเพราะผมแกะออกมาจากวงจรจริงเลย วงจรที่ผมซ่อมจริงๆแล้วผมก็จะได้บันทึกไว้อ่าเป็นการบันทึกความทรงจำไว้ส่วนตัวอ่าหนึ่งแล้วก็แชร์ให้คนที่สนใจหนึ่ง อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลาผมจะพาเข้ามาดูในดูวงจรรวมๆเลยนะครับ วงจรรวมๆทั้งหมดอ่าของมันก็จะมีประกอบไปด้วย สว่านมือนะครับอตอนที่ผมพาดูอยู่นี่คือสว่านมือนะครับ ตั้งใจ ฟัง <laughs> แล้วก็ตั้งใจทำความเข้าใจไปกับผมเลยนะครับ สว่านมือก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์กดสวิตช์กดตอนแรกก็คือสวิตช์ไอ้กดขายปืนนะครับจะเป็นสวิตช์ กดเข้าไปมันก็จะเป็นสวิตช์ต่อต่อไฟต่อ ลายต่อ neutral ให้กับวงจรวงจรก็จะมีวงจร ตัวนี้ตัว C นะครับ C C ก็จะคล้ายๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็มันเป็นเอาเฉพาะคลื่นบางส่วนยอดคลื่นไปใช้งานก็ลักษณะเหมือนหม้อแปลงนะครับก็คือแปลงเป็น step down แต่คล้ายๆเอายอดมันไปเพราะ C นี่ความสามารถของเขานี่ก็จะจะสามารถนำ ไฟสัญญาณที่เป็นคลื่นได้ แต่ไม่สามารถที่นำไฟ ดี ซี ได้ ลักษณะของ C ก็คือถ้าเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็จะรู้เลยว่า C มีคุณสมบัติอย่างไงเห็นไหมครับที่เราวัดด้วยมิเตอร์เข็มตีขึ้นไปสุดสเกลแล้วก็จะลดลงมานั่นแหละคือความต้านทาน infinity ก็คือนำครั้งแรกแล้วก็ไม่นำอีกเลยก็เป็นสวิตช์ที่ตัดไปเลยแต่ถ้าเป็น เอ ซี นี่ก็จะนำได้ตลอดเพราะเขามีการชาร์จ discharge ตลอด อ่ะพูดถึง C มันจะลึกไปแล้ว อ่ะแล้วก็ต่อไปก็จะมีสวิตช์กลับทาง กลับทาง line neutral เพื่อจ่ายให้กับ Armature จะเป็น armature บางบางยี่ห้อก็จะไปกลับทางหมุนให้ armature หลักๆคือ armature แหละครับ จะน้อยที่จะกลับทางให้ตัว fin coil เรียก fin coil นะครับขดลวดที่อยู่ด้านข้างของ armature ตัวนี้ ต่อไปผมจะพาไปดู ตัวนี้มันจะดูยากหน่อยนะครับดูยากหน่อยใครที่เป็นช่างไฟฟ้า ก็จะดูยากๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำเป็น schematic บวก block diagram บวก wiring diagram ก็จะดูยากหน่อยเพราะผมจะจะจะเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของผมนะครับผมจะทำบวกบวกกันไปบางอย่างที่ผมย่อได้ผมก็จะทำเป็น block diagram บางอย่างที่ผมเข้าใจอยู่แล้วผมก็จะทำเป็น one line diagram ก็จะง่ายในการที่ดูศึกษา ผมเน้นที่ว่าดูภาพเดียวหรือ ให้ให้รู้ไปเลยก็ดูภาพเดียวให้ดูออกไปเลยว่าเออวงจรนี้มันทำงานอย่างนี้ก็คือเน้นเน้นอย่างนี้แหละครับเครื่องจักรใหญ่ๆแต่เป็นเครื่องห้าร้อยล้านพันล้านผมก็พยายามทำให้มันเป็นอยู่หน้าเดียวแล้วก็จะดูให้มันรู้เลย จะจะย่อย่อไว้ในภาพภาพเดียว แต่ก็จะเป็นเรื่องยากนะครับถ้าเป็นเป็นวงจรขนาดใหญ่เดี๋ยวผมก็ทำมาแล้วครับ วงจรที่เป็นขนาด <laughs> เป็นเคนขนาดใหญ่ครับวงจรเยอะแยะเนี่ยผมมารวมไว้ หน้าเดียวมันไม่ได้จริงๆก็ต้องเอาสามสี่หน้าเลย เครื่องจักรใหญ่ๆรถควบคุมด้วยระบบ อัตโนมัติ เอ ไอ ผมก็จะทำอธิบายไว้สองสามหน้า หน้าเดียวไม่ได้จริงๆเพราะมันเป็นระบบใหญ่ อ่ะมาดูสว่านสว่านผมก็ทำหน้าเดียวเลยครับ หน้าต่อไปครับหน้านี้จะเป็นหน้ารวมๆเราจะดูยากหน่อยประกอบไปด้วยเมื่อกี้นี้ผมบอกไปยังไม่หมดเนาะก็นี่เป็นสวิตช์ กลับทาง แอล เอ็น ให้กับ Armature ตัวนี้ Armature คือตัวสว่านนั่นแหละครับ Armature นี่ก็คือเป็นดอกจับหัวไปต่อต่อเป็นดอกจับหัว ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวจ่ายไฟหน้าต่อไปครับหน้าต่อไป อ่ะนี่ครับหน้าต่อไปเห็นแล้วนะครับหน้าต่อไปเดี๋ยวเลื่อนกล้องผมหน่อยแป๊บนึง เห็นไหมครับว่า L จะเข้ามาที่ขาหนึ่ง ขาหนึ่งของสวิตช์กดสวิตช์กดตัวแรกก็จะเป็นสวิตช์คล้ายๆกดไกปืนนะครับเขาเรียกไกปืนหรือเปล่า คล้ายๆไกปืนนะ คือกดปุ๊บ ตรงที่ด้ามจับมันก็จะมีไกคล้ายๆปืน กดปุ๊บ หน้า contact ของของสวิตช์ก็จะต่อเป็นหน้า contact คล้ายๆ หน้า contact รีเลย์แหละครับเป็นหน้าหน้าหน้าขาวๆมันจะต่อต่อให้ บางบางรุ่นก็จะมี step เดียวแต่เดี๋ยวนี้จะมีมีมีสอง step และก็บวกด้วย speed speed ที่บางยี่ห้อก็จะเป็น มี volume หมุนอยู่ที่ตัวมันด้วย ว่าเราจะเอาเร็วเอาช้าคือปรับได้ครับปรับได้นะตัวนี้ แต่ของผมตอนนี้ เท่าที่เจอยังไม่มีเนาะก็จะเป็นกดเข้าไปสอง step เฉยๆจะอธิบายแค่แค่นี้ก่อนจะเป็น อี พี ที่ ที่สาม ในการที่จะมา แชร์กันอีกทีเดี๋ยวผมเจอหลากหลายของลูกค้ามาเยอะๆก่อนผมจะเอามาแชร์ให้เยอะๆตอนนี้ผมเจอมาก็แค่พื้นๆ อ่ะตอนนี้ก็จะไป ต่อที่ขาสี่กดไปอีกทีครับขาสี่กับขาสองนี่ก็จะต่อกันอ่ะ ตอนแรกขาหนึ่งขาสี่ต่อก่อนนะครับไฟก็จะวิ่งไปที่ส่วนหนึ่งอ่ะ เราก็ไปจ่ายให้กับ C C ก็จะได้ยอดของคลื่นไปจ่ายให้กับ อาร์ ไอ ตัว field coil ตัวเล็กครับตัว field coil ตัวเล็ก ก็จะได้ไฟไปจ่ายให้กับไอ วงจรตัวนี้ก็จะหมุนหมุนค่อยๆหมุนนะครับตอนแรกเพราะมันได้ไฟไปน้อย อ่ะตัวที่ step ที่สอง step ที่สองนี่กดสุดมือเลยกดสุดมือก็จะเร็วสุดแล้วครับทีนี้ก็จะออกที่ขาสอง L จะออกที่ขาสองครับ ไฟที่ออกที่ขาสองวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามสีส้มนี้ไปครับแล้วก็จะมาจ่ายให้เป็นคอยตัวใหญ่กระแสก็จะเยอะ การ ผลักก็จะเยอะขึ้นตามปริมาณ ของขดลวด และตามกระแสด้วย เสร็จแล้ว ตัวสวิตช์นี้เราเข้าใจแล้วนะครับ ตำแหน่งขาก็อยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งขา ขาหนึ่งอยู่ตรงไหนเอามาดูความกันขาหนึ่งอยู่ตรงไหนขาหนึ่งเป็นเลขหนึ่งอยู่นี่แหละครับไม่ใช่ แอล หนึ่งนะครับ L นี้ต่างหากแต่มันเขียนกำกับไว้ว่าให้ใส่ L นั่นแหละครับ ใส่ L ก็คือใส่สีน้ำตาลสีน้ำตาลก็คือป้อนเข้าไปตรงนี้สายมันจะมีมีมีสกรูหรือจะมีคลิปล็อกอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นสกรูนะครับถ้าเป็น L เป็น N จะเป็นสกรูกันคายแล้วก็ให้มันแน่น ตัว N ขาสามขาสามอยู่ตรงไหนขาสามอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับขาสาม ขาสามมันก็จะแถบไปสอง สองรูจะมีสองรูนะครับขาสามดูดีๆครับ ตัวนี้ตัวนี้ผม ตัวหลังมันมีมีไหม ตัวหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมย้อนไปกลับดูไอ้สไลด์ที่แล้วมันมันมีไหม เกี่ยวกับ ไอ้ ตัว control คีย์บอร์ดผมมันมันค่อนข้างมีปัญหาตอนนี้มันจะเลื่อนไม่ไป อ่ะไม่เป็นไรไม่ย้อนก็ไม่ย้อนอ่ะก็ดูดูต่อไปก็แล้วกัน คืออุปสรรค <laughs> คอมพิวเตอร์ของผมมันก็เริ่มเก่าเพราะมันหลายหลายสิบปีแล้วเนาะ กดไม่ไปครับลูกศรไปหน้าไปหลังไม่ไปอีกอ้าวเจ้ากรรม โอ้ อ่ะมาดู ขาสองอยู่ตรงไหนครับขาสองขาสองอยู่ตรงนี้ขาสองอยู่ตรงนี้นะครับเลขสองอยู่ตรงนี้สัญลักษณ์มันก็อยู่ด้านบนนี้ครับ สัญลักษณ์นี้ผมเอามาจากไหนผมก็จะเอามาจากนี่แหละครับผมเอามาจากของจริงเลย อ่ะ มาดูสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ก็คือขาหนึ่ง ขาสองขาสี่ขาสามอ่าผมก็กำหนดเองอ่า common นี่ผมให้เป็นเลขคี่ common common คือตัวนี้นะครับ common คือหนึ่งสามหนึ่งสามอยู่ตรงไหนอ่านี่คือหนึ่งนี่คือสาม อ่า ส่วนส่วนตัวที่เอาไปใช้งานเอาไปใช้งานนี่ผมก็จะกำหนดให้เป็นขาสองขาสี่ประมาณนี้ครับ แต่พวกนี้สลับกันได้ครับเพราะว่ายังไงมันก็ สลับ N สลับ L อยู่แล้วไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะใช้คีย์บอร์ดไม่ไปแต่ใช้กดตัวตัวนี้ไป <laughs> กดเมาส์ไปอยู่ครับกดเมาส์ไปอยู่ ตัวนี้ยี่ห้อ ยี่ห้อที่เขาขายดีเลย เป็นค่ายไหนเอ่ยค่ายเกาหลีหรือเปล่าตัวนี้ยี่ห้อบอส ไม่แน่ใจนะครับก็ดูเอาว่าเป็นเป็นค่ายไหน เป็นประเทศไหนของประเทศไหนก็เป็นบอสนะครับบอสที่ขายดีขายดิบขายดีก็ขายคู่กันกับมากิต้า ฮิตาชิแล้วก็บอสสามยี่ห้อนี้ก็จะ เป็นคู่แข่งกันมาเลย แล้วก็ออกแบบมา ส่วนยี่ห้อบอสนี้ก็จะออกแบบง่ายๆครับเห็นไหมครับก็ตามนี้เลย ก็ L ก็จะมา มาเข้าขาหนึ่งเหมือนกันครับเขาออกแบบเหมือนกันเปี้ยเลยสวิตช์ก็จะเป็นมาจากจีนแดงเหมือนกันแหละครับ อ่าก็เอาขาหนึ่งกับ step นี้เขาตัดขาสี่ออกครับขาสี่เขาไม่ใช้งาน แต่ข้างในมันก็จะเป็นหน้า contact อยู่เหมือนกัน อ่ากดปั๊บเสร็จแล้ว step สอง step สองกด กดกดเข้าไปจนสุดนะครับกดกันกลคล้ายๆปืนนะครับคล้ายๆไกปืน ลั่นไกปืนเขาเรียกกันนะ มันไอ้นี่ไอ้ปืนมันนกมันจะสับใช่ไหมแต่นี่มันคือ ไอ้กระแสจะจ่าย L ออกที่ขาสอง ออกขาสองเสร็จก็จะไปจ่ายให้ ตัวนี้เขาจะกลับกัน กับ กับยี่ห้ออื่นก็คือเอา common มาจ่ายให้กับไอ้ขา ถ่านนี่ถ่าน armature ครับ armature เป็น rotor armature เขาศัพท์ไปภาษาทางการเขาเรียก armature เนาะ rotor rotor ก็คือหมุน ส่วน stator field coil ก็ติดอยู่ด้วยกัน เป็น stator แล้วก็จะมี field coil ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันกับตัวแรกนะครับไม่ต่างกันเลยเพียงว่าสลับว่าเอาขาหนึ่งขาสองฝั่ง common มาจ่ายให้กับ field coil ก็ไม่ผิดกติกาครับเพราะว่ายังไงก็หลักการของเขาก็คือต้องไฟผ่าน แอล เอ็น ผ่าน coil field coil ไว้ตลอดก่อนเราก็มาสลับ ตรงสวิตช์ ตรงนี้สวิตช์ตรงนี้จะติดอยู่กับสวิตช์ ไกปืนแหละครับจะอยู่อยู่อยู่เหนือเหนือนิ้วเราหน่อยนึงเหนือนิ้วเราหน่อยนึง เราไป reverse forward เรากดไปหมุนซ้ายหมุนทวนเข็ม โยกมาด้านขวาก็จะทวนเข็มประมาณนั้น ก็ดูนะครับบางทีก็ถ้ามันสลับกันจริงๆเราอยากอยากให้มันสลับอยากให้มันเข้าใจเราก็มาสลับสายนี้ก็ได้ครับเนี่ยของใครที่มันยังยัง มันแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับว่า เรายกไปซ้ายให้มันหมุนไปทางซ้าย หมุนหมุนไปทางซ้ายก็คือตามเข็ม เรายกไปทางขวาก็ให้มันหมุนทวนเข็ม หรือโยกมาทางด้านขวาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบมายังไง แต่ผลสุดท้ายเราก็มาสลับสายเอาได้ครับ ขาสองกับขาสี่ก็สลับกันไป หรือเราไม่ถนัดมาสลับขาหนึ่งกับขาสามก็ได้ครับไม่ไม่เป็นไร นี่ของยี่ห้อบอสก็จะง่ายๆไม่มี speed ค่อยก่อนคือกดก็ปืดเลย ขาสี่เขาถึงตัดออกไป ผมพาไปย้อนไปดูที่สวิตช์ขาสามที่เขาแท็บนะครับที่ที่ที่ว่ามีสองสองอันตรงนี้ผมพาย้อนไปดู เมื่อกี้นี้มีไหมอ่า มีครับมีแต่มันจะมาแยกตรงนี้ แยกตรงนี้เขาไม่ได้แยกตรงที่สวิตช์ จะมาเขียนไว้ตรงนี้เลยก็ได้เพื่อความเข้าใจก็จะมาแยกตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนวงจรจริงเลยก็ได้จะได้ไม่งง แต่เขาไม่แยกตรงนี้ครับมันมีโหนดอยู่ตรงนี้ มีโหนดอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้ครับมันจะเป็นแถบสองแถบก็คือมันถึงกันนะครับก็คือถึงกัน ถึงกันเขาทำยังไง ถึงกันเขาก็จะมี เอสายออกมาอีกหนึ่งสายอ่าขั้วออกมาหนึ่งขั้วพูดขั้วเราเรียกขั้วไม่ใช่สายขั้วไว้ต่อกันแต่ก็เป็น เส้นเดียวกันแหละครับ อ่ะผมพาไปดูสไลด์ต่อไปตอนนี้ก็จะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ในการพูดคุยหน่อย ยี่ห้อบอสผมอธิบายไปแล้วว่ามัน ไม่ต่างกันกับยี่ห้ออื่น อ่ะทั้งหมดทั้งมวลครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอธิบายมาผมก็เอามาจากของจริงนะครับผมไม่ได้พูดป่าพูดดงหรือพูดอะไร มั่วไปวงจรผมก็เอามาจากของจริงเลยเพื่อในการ บันทึกไว้เป็นความทรงจำ และก็แชร์ให้สำหรับ บรรดาช่างที่สนใจ ก็คน ทำเกี่ยวกับไฟฟ้านี่ก็ต้องมีความรู้หน่อยนะครับถ้าไม่มีความรู้หรือมีความประมาทหน่อยก็อย่าไปทำครับ ต้อง อะไรนะเขาเรียก ต้องมีองค์ความรู้หน่อยด้านไฟฟ้าหน่อยครับ ผมไม่แนะนำให้เด็กมาเล่นนะครับเด็กมาเล่นก็อันตรายความระมัดระวังก็ยังไม่มี ขนาดผมสมัยแต่ก่อนผมซ่อมมอเตอร์ไฟฟ้าผมยังถูกช็อตเลยซ่อมอยู่อยู่ใต้ถุนบ้าน ก็ทำเป็น test lamp test lamp เนี่ยตัวดีเลยนะครับช็อตคนตายมาเยอะแล้วก็คือความปลอดภัยมันไม่มี ถ้าให้ดีก็คือฝึกการใช้มัลติมิเตอร์ให้เป็นประโยชน์มัลติมิเตอร์แรงดันมันจะต่ำอย่างมากก็เก้าโวลต์ละครับ เก้าโวลต์นี่ก็ลิ้นเลียได้แต่ test lamp test lamp นี่ผมก็เคยสอนลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่าน ทำอยู่ที่ศูนย์ ฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครเขตสะพานสูง ซึ่งผมก็สอนอยู่ตรงนั้นสองปี การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็อาจารย์ท่านต่อมาที่เป็นเพื่อนผมในเฟซก็ ก็มาสอนต่อแล้วก็ยังใช้สูตรที่ผมทิ้งไว้ให้สอนอยู่ก็ยังสอนทำเป็น test lamp ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่แต่ก็อันตรายนะครับเพราะคนไม่รู้บางทีก็เอาไป test lamp ไปซ่อม ไปวัดกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะทำให้ พังได้วงจรพังได้ ถ้าไม่มีความรู้จริงๆมันมันผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้ แต่มันก็ดีแหละครับเพราะว่าวัดแล้วมันชัวร์ดีแต่อันตรายมันสูง อย่างซ่อมช่างซ่อมไดนาโมเขาก็ใช้ test lamp นี่แหละครับก็คือต่อไฟสองร้อย จิ้มภาพภาพภาพเลยก็คือใส่รองเท้าดีๆแล้วก็ ดูฉนวนดีๆแล้วก็เขี่ยเลยครับไฟแตกออกภาพภาพภาพเลย อันนั้นก็คือขาโหดขาโหด แต่เราก็พยายามเพื่อความปลอดภัยชีวิตเรามีมีค่ามีประโยชน์เราใช้มัลติมิเตอร์ มัลติมิเตอร์นี่ที่ผมแนะนำนี่ก็คือตัวรุ่นนี้ก็ได้ครับเนี่ยร้อยสิบห้าฟุกนะครับฟุกร้อยสิบห้า ตัวนี้ผมซื้อในราคา นักศึกษา ไปให้นักศึกษาไปบัตรนักศึกษาใครก็ได้ซื้อให้ครับตัวนี้ ก็จะเป็น มัลติมิเตอร์ที่ วัดความถี่ได้ด้วยวัด C ได้ด้วย วัดความถี่ก็ได้วัด C ก็ได้วัดไดโอดก็ยังได้แล้วก็วัดไฟ วัดกระแส เอ ซี ดี ซี ได้ด้วย ส่วน clamp on clamp on นี่ผมก็แนะนำให้เอารุ่นราคาประหยัดหน่อย พันกว่าบาทครับ ไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็วัด clamp วัดได้แม้กระทั่งกระแส ดี ซี และ เอ ซี สำหรับช่างโซลาร์เซลล์ ซ่อมแผงวัดไฟแผงก็ เหมาะครับตัวนี้เหมาะเลยคีบสาย คีบสายแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยครับว่ากระแสออกไหมเพราะว่ามันเคยมี เพื่อนที่เรียนเรียนตัดผมเรียนทำอาหารด้วยกันกับผมที่โคราชเขา <laughs> ซื้อแผงมาก็บอกว่ากระแสไม่ออก แต่ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่ากระแสไม่ออกเขาคงจะดูที่ตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วเขาก็มา ปรึกษาผม แล้วก็ถ่ายรูปเครื่องมือมาก็ไม่มีตัวที่วัดกระแส ดี ซี เลยตัวนี้ดีสุดแล้วครับกระแส ดี ซี ครับ ก็ของผมก็ใช้ Unity รุ่น ยู ที สองร้อยสี่พัด สองร้อยสี่บวกเนาะ ที ยู สองศูนย์สี่บวกครับตัวนี้ก็ใช้ได้ดีครับผมซื้อมาในราคาพันกว่าบาทซื้อที่อมรก็ได้ซื้อที่ไหนก็ได้มีหมดแหละครับ อมรมีอยู่หรือเปล่าตอนนี้ <laughs> อมรก็ไปขายอย่างอื่นแล้วเนาะ ก็ไพศาลไพศาลโทษทีผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แนะนำกัน โอเคนะครับก็ให้ความรู้กันมาเยอะแล้วก็สวัสดีกันนะครับก็สวัสดีกันแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ